การทำบุญคนเดียวเหมาะสำหรับคนโสดเพิ่งโดนทิ้งหรือต้องการเพิ่มความเข้มแข็งทางจิตเฉพาะบุคคลแต่ไม่เหมาะกับคู่รักหรือคนในครอบครัวที่ควรพาไปทำบุญร่วมกันเป็นประจำ ให้สังเกตแม่บ้านที่ชอบไปทำบุญคนเดียวนะครับ มักมีปัญหาครอบครัวได้ง่ายทั้งลูกดื้อผัวมีเมียน้อย ทำความดีจะเกิดคลื่นพลังบวกมัวเมากิเลสจะคลื่นพลังลบกระจายแผ่รอบตัว พลังงานที่ต่างกันจะผลักกันจะทำให้รู้สึกไม่ลงรอยกัน จึงไม่แปลกที่ลูกกับผัวจะเบื่อขี้หน้าแม่และเมียได้ง่ายสั่งสอนบอกอะไรก็ไม่อยากฟัง คนชั่วอยู่ใกล้คนชั่วและสดชื่นมีความสุข ลูกจึงไปมั่วกับเพื่อนชั่ว ผัวก็ไปร่าเริงกับผู้หญิงที่ชั่วพอกันเป็นการจำแนกคนแต่ละกลุ่มโดยธรรมชาติไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนเลวจะคบกับคนเลวเท่านั้น การพาคนในครอบครัวหรือคู่รักไปทำกิจกรรมกุศลร่วมกันบ่อยๆจะส่งให้เกิดสายใยบุญผูกใจไว้ เมื่อมีพลังบุญเท่ากันอยู่ร่วมกันจะอบอุ่นมีสุขทำอะไรถูกคอถูกใจไปหมด การพาไปทำบุญยังเดาได้ว่าเป็นคู่บุญหรือคู่เวรมาก่อน โดยมากคนเป็นคู่บุญมาก่อนมักชวนทำบุญโดยไม่ต้องบอกหรือต้องบังคับ ทำได้ราบลื่น ต่างกับคู่เวรที่ชวนไปยากอุปสรรคมากมีเหตุให้เจ็บป่วยรถเสียหรืออาจผิดใจยังไม่มีสาเหตุทั้งก่อนและหลังทำบุญ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคู่บุญหรือคู่เวรมาก่อน อย่าลืมหลักที่ว่า ดวงและทุกอย่างเปลี่ยนได้ด้วยกรรมปัจจุบัน คู่บุญที่ไม่ชวนกันทำบุญไม่นานอาจกลายเป็นคู่เวร คู่เวรที่กรรมเล่นงานให้ต้องมาครองคู่เพื่อทำร้ายกัน หากตั้งมั่นร่วมทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ก็เปลี่ยนเป็นคู่บุญครองคู่อย่างมีความสุขได้ไม่ยาก หลักของการทำบุญแก้กรรมคือจิตที่สำนึกผิดและยอมรับว่าทุกข์ที่เจอคือสิ่งที่เราเคยทำไว้และกำลังชดใช้คืน เจ็บแค่ไหนให้นึกย้อนให้ได้ว่าเราต้องเคยทำกับคนอื่นไว้เท่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้หลายเท่าก็ได้ที่เจออยู่คือการใช้หนี้ซึ่งมันจะหมดและบรรเทาไปในไม่นาน ตั้งจิตสมถานรักษาศีลข้อ3อย่างเข้มงวด ต่อไปจะไม่ทำผิดด้านนี้อีกแล้วไม่ว่าชาติไหนก็ตาม ทำบุญทุกครั้งอุทิศให้กับคนที่เราเคยทำร้ายเคยเป็นชู้หรือเคยแย่งคนรักเขามาก่อนแม้จะเป็นอดีตชาติที่เราไม่อาจรู้ชื่อได้ก็ตาม สวดมนต์ทำสมาธิและกราบขออโหสิกรรมขอให้เขายกโทษให้ ทำให้เป็นประจำ ย้ำสัญญากับตัวเองให้ได้ว่าเข็ดแล้วจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ผิดศีลข้อ3อีกแล้วจะตั้งต้นเป็นคนใหม่รักษาศีลโดยเฉพาะข้อ3ให้บริสุทธิ์ให้ได้ การร่วมเผยแพร่ธรรมะ ฟังธรรมะให้หลากหลายเป็นประจำ จะทำให้เกิดปัญญาและมองเห็นความจริงได้ชัด เป็นการทำบุญแก้กรรมให้ตนเองที่ง่ายที่สุด เพราะจะทำผิดจนต้องทุกข์อีกก็เพราะขาดปัญญาและขาดสติ เมื่อมีบุญมีศีลทำดีให้ถึงพร้อม เชื่อมั่นได้เลยว่า กฎแห่งกรรมจะจัดสรรคนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้ในเวลาไม่นาน แต่ห้ามทำดีด้วยใจโลภอยากได้คนดีมาเป็นคู่รักนะครับ ของดีถึงเวลาจะมาเอง แม้อยู่คนละมุมโลกก็ตาม สำหรับคนที่ทำกรรมร้ายแรงจนอภัยได้ยาก อาจต้องบวชถือศีล ครองพรหมจรรย์ ครองชีวิตโสดเท่านั้น ถึงจะเป็นการแก้กรรมที่ผ่อนหนักเป็นเบาได้จริง บางคนเนี่ยกรรมหนักชนิดที่ว่ามีคู่เมื่อไหร่ต้องโดนนอกใจเมื่อนั้น ไม่มีทางมีความสุขกับชีวิตคู่ได้เลย ซึ่งก็ไม่ควรเสียใจหรือเสียดาย เพราะต่อให้เป็นคนที่สมหวังกับความรัก วันหนึ่งพวกเขาก็ต้องทุกข์ใจแสนสาหัสเมื่อคนรักตายจากไปเช่นเดียวกัน โสดก็แค่เหงา แต่คงไม่เศร้าปริ่มจะขาดใจเท่าคนรักตายต่อหน้า หลายคนอาภัพรักเลยได้ดีทางธรรมะก็มีถมไป และอาจสุขกว่าคนที่เขามีคู่อีกเป็นล้านเท่าก็ได้นะครับ แนะนำเพิ่มเติมนอกเหนือจากการทำบุญให้ถูกด้าน ให้งดฟังเพลงเศร้า งดอยู่ในที่แคบหรือสถานที่เดิมๆที่กระตุ้นให้คิดถึง พยายามอย่าอยู่นิ่งๆ ให้หากิจกรรมเคลื่อนไหว ออกกำลังกาย เดินเล่นในสถานที่อากาศดีๆ ถ้าเดินแบบเจริญสติไปด้วยจะดีมาก โดยให้ระลึกรู้ว่ากำลังก้าวเท้าซ้ายหรือขวาอยู่ สำหรับคนเพิ่งเจ็บใหม่แทบทนไม่ไหวก็มีวิธีเร่งด่วนนะครับ โดยการพึ่งยา ยาในที่นี้ไม่ใช่ยาเสพติดนะครับ แต่เราสามารถหาได้ง่าย เช่น พวกยาแก้แพ้ที่กินแล้วไม่อันตราย ทำให้รู้สึกง่วงซึม หรือบางตัวก็ทำให้หิวข้าว เช่น ไซโปเฮปตาดีน หรืออีกตัวหนึ่งก็คือดอมิแรก 25 อันนี้เป็นชื่อการค้านะครับ ตัวหลังนี้จะดีกว่าหน่อย คือกินแล้วหลับสบาย แล้วไม่มึนงง ยาทั้งสองตัวเนี้ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่ากินเหล้าหรือเสพยาเสพติดนะครับ เพราะอย่างตัวไซโปเฮปตาดีนจะทำให้ง่วงใน3วันแรก ง่วงมากจนแทบไม่คิดถึงความทุกข์อะไรนะฮะ คือหลับอย่างเดียวแล้วก็หิวข้าวมาก อย่างน้อยการกินได้นอนหลับในช่วงแรกบ้างก็ยังดี เพราะถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับจะมีผลต่อสมองและเพิ่มความเครียดจนคิดสั้นได้ง่ายขึ้นอีก ยาแก้แพ้กลุ่มพวกนี้สามารถหาซื้อได้เองตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ เพราะเป็นยาไม่อันตราย ความสำคัญของการแก้ปัญหาหลายอย่างอยู่ที่การอดทนรอให้เวลาผ่านไป ไม่ใช่สารพัดเหตุผลที่หลายคนรุมเข้ามาสั่งสอนจนกลายเป็นซ้ำเติมคนที่กำลังทุกข์ใจให้เครียดหนักกว่าเดิมไปอีก คนที่เคยอกหักน่าจะเคยรู้ดีนะครับว่าหลายคนพยายามปลอบใจเราแต่กลับเป็นการซ้ำเติมอย่างร้ายกาจอย่างไร คนกำลังอยากได้คนรักคืนก็ดันมาบอกว่าโอ๊ยคนเนี้ยไม่ดีหรอกปล่อยมันไปเถอะช่างมันไปเถอะหาเอาใหม่ดีกว่าเดี๋ยวก็เจอคนดีกว่า ก็ในเมื่อใจมันยังต้องการคนเก่าอยู่มันไม่ฟังหรอกครับยิ่งคุณไปบอกให้เลิกให้ตัดใจมันยิ่งทำร้ายทำให้เขารู้สึกหมดหวังมากขึ้น บางคนเนี่ยนะครับอยู่เฉยๆซะดีกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาทุกข์ก็พาเขาไปเที่ยวให้สบายใจซะดีกว่าหรือพาไปทำบุญจะดีกว่ามาพูดจาปลอบโดยที่เราก็ไม่รู้คนที่จะปลอบคนอกหักได้จริงๆเนี่ยต้องเป็นระดับพวกจิตแพทย์หรือคนที่มีความสามารถในทางด้านจิตวิทยาจริงๆเท่านั้นนะครับ เรื่องของใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนคงไม่สามารถอธิบายได้ครบถ้วนในเนื้อพื้นที่อันจำกัดนี้นะครับขอแนะนำเพิ่มเติมให้ลองไปฟังเสียงอ่านหนังสือรู้จักรักซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีใน jocho.net ที่ผมอัดเสียงไว้นะครับ หมายเหตุอีกนิดนึงทิ้งท้ายนะครับยาไซโปเฮปตาดีนเป็นยาแก้แพ้ปกติใช้กินครั้งละเม็ดวันละ 1-3 ครั้งก่อนหรือหลังอาหารก็ได้กินแล้วจะมีอาการข้างเคียงคือทำให้ง่วงมากใน3วันแรกแต่ก็อาจจะมีใจสั่นหงุดหงิดเล็กน้อย หลังกิน3วันแล้วจะไม่ง่วงแต่จะหิวข้าวกินข้าวอร่อยขึ้น ถ้าหยุดกิน 1-2 วันแล้วกลับมากินใหม่ก็จะง่วงอีก มีการนำยาตัวนี้มาขายราคาแพงมากในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อเป็นยาช่วยอ้วนโดยจ่ายพร้อมวิตามินบีรวม ทั้งที่ปกติเม็ดละบาทเท่านั้น แล้วก็จะเป็นอันตรายมากสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า16ปีควรหลีกเลี่ยงเพราะมันจะไปขัดขวางกระบวนการเจริญเติบโตได้ แต่ก็น่าแปลกนะครับที่ยาตัวนี้อาจจะมีผสมในยาเจริญอาหารในเด็กควรจะตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับก่อนจะซื้อยาเจริญอาหารให้เด็กเล็กทาน มียาแก้เมารถและยาแก้แพ้อีกหลายตัวที่กินแล้วส่งอาการข้างเคียงให้ง่วงนอนหรือหิวข้าวซึ่งปลอดภัยหากไม่ได้กินเป็นประจำ ลองถามเภสัชกรดูได้นะครับเวลาเจ็บเจียนตายบางทีมันทำใจยากดังนั้นจึงแนะนำเผื่อเป็นตัวช่วยในยามคับขันซึ่งดีกว่าทุกข์ใจทนไม่ไหวต้องฆ่าตัวตายหรือไปเสพยาเสพติดชนิดอื่นแต่ควรใช้เท่าที่จำเป็นอย่าใช้ต่อเนื่องนานเกินไปนะครับ แนะนำเพิ่มเติมสำหรับวิธีที่อาจจะดีที่สุดสำหรับใครหลายคนที่มีปัญหาชีวิตในทุกด้าน เจ็บเจียนตายนอนไม่หลับชีวิตไม่สดใส จิตใจหดหู่ อยากฆ่าตัวตาย มองโลกแง่ลบไปหมด แนะนำให้ไปหาแพทย์ทางด้านจิตเวชโดยตรงจะดีกว่าที่สุดนะครับ อย่าคิดว่าต้องรอให้บ้าแล้วค่อยไปหา แต่แค่ความเครียดปกติเนี่ย แพทย์ก็สามารถช่วยเราได้ในทุกด้านนะครับ แม้แต่คนทำงานหนักมากเป็นโรคเครียดโดยไม่รู้ตัวกันก็เยอะ อย่าคิดว่าต้องบ้าถึงหาหมอแนวนี้ จริงๆคนในปัจจุบัน สังคมเมืองที่มีความเครียดสะสม ควรพบจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องอายใครนะครับ ในประเทศที่เจริญแล้ว เขาไปหาจิตแพทย์กันเป็นว่าเล่น เป็นเรื่องปกติมาก ซึ่งคุณหมอจะมียาช่วยให้ผ่อนคลายหลับง่าย และช่วยเรื่องบรรเทาทุกข์ทางใจได้ดีมาก คนอกหักผิดหวังอะไรก็ควรไปหาแพทย์ทางจิตเวชนะครับ ซึ่งท่านจะช่วยได้จริงๆ ดีกว่าไปหาทางออกกันเอง อย่างน้อยยาเคมีก็มีผลดีในช่วงคับขันของชีวิต ช่วยปรับคลื่นสมองให้สงบ ทำให้จิตใจอ่อนโยนลง ทำให้ความทุกข์น้อยลง พอผ่านไปได้สักพัก ค่อยมาหาทางทำใจกัน ซึ่งคนประสบเหตุใหม่ๆ หลายคนสู้ไม่ไหวหรอกครับ ปัญหาบางทีมันเยอะมาก ต้องจ่ายยาเท่านั้นถึงจะเอาอยู่ ยังมีการยืนยันจากแพทย์หลายท่านนะครับ ว่าแม้แต่เด็กบางคนที่ก้าวร้าว ไม่ใช่ว่าเด็กดื้อนะฮะ แต่ว่าเป็นเพราะเขามีปัญหาเคมีในสมองหลั่งไม่เท่ากันหรือแปรปรวน ต้องพึ่งยาเท่านั้น ให้ดุด่าตีให้ตายก็ไม่หายก้าวร้าวไม่หายเกเร บางอย่างก็ต้องพึ่งแพทย์นะครับ อย่าคิดแต่ว่าทำใจอย่างเดียวก็พอ โดยเฉพาะ อย่างเด็กวัยรุ่นบางคนที่เคยเสพยาก็จะมีปัญหาเรื่องสมอง ก็ควรจะไปหาแพทย์เพื่อจ่ายยาที่ปรับคลื่นสมองด้วยนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหากับคู่ครองที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไงดี แนะนำให้สวดมนต์ทุกวัน ทำบุญให้หลากหลาย และอธิษฐานจิตหลังทำบุญดังนี้นะครับ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ดีแล้ว หากคนที่อยู่ด้วยหรือคบอยู่ขณะนี้ ถ้าคบต่อไปจะมีสุขมากกว่าทุกข์ เป็นบุคคลที่ไม่ถ่วงความเจริญ ส่งเสริมให้ทำดีได้มากยิ่งขึ้น ก็ขอให้ได้รักกันครองคู่กันไป ขอให้เขาปรับตัวเป็นคนดีขึ้น ขยัน เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นคนรักที่ดี แต่ถ้าหากอยู่ร่วมกันคบกันต่อไป แล้วจะมีทุกข์มากกว่าสุข ถ่วงความเจริญ และพาแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ต่างคนต่างไป โดยไม่มีใครเจ็บช้ำน้ำใจ ขอให้ตัดใจจากกันได้ โดยไม่เหลือเยื่อใย เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ขอหมดเวรหมดกรรมกันแต่เพียงนี้ ขอให้ต่างคนต่างไปดีมีสุข ต่างคนต่างได้เจอคู่ครองที่เหมาะสมกับตนเองในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ อธิษฐานย้ำๆด้วยใจเป็นกลาง ปราศจากความโกรธอาฆาต ส่งแต่ความปรารถนาดีให้กันและกัน ทำบ่อยๆ แรงอธิษฐานมีจริงนะครับ ขอแค่ตั้งใจจริง สามารถอธิบายได้ด้วยหลักจิตใต้สำนึก สำหรับการอธิษฐานแนวนี้ ผมเคยแนะนำไปหลายท่าน ก็ปรากฏว่าได้ผลอย่างรวดเร็วมากนะครับ บางคนนี่ได้ผลข้ามวันข้ามคืนกันทีเดียว ของพวกนี้อยู่ที่บุญและกรรมเก่าด้วยนะครับ ว่าเราทำบุญไว้เยอะมากแค่ไหน ทำบาปไว้เยอะมากแค่ไหน ถ้าเราทำบุญไว้เยอะ การอ้างบุญมาอธิษฐานจิต จะช่วยให้ส่งผลเร็วมากขึ้น